ในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ก็จะออกมาชัดเจนแบบที่ตัวเองต้องการค่ะ ถ้ามีโปรเจกต์อะไรที่ทำอยู่ มันก็จะออกมาดัง ไพ่ใบนี้ต้องการสื่อสารกับคุณว่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อได้ ถ้าคนที่ชอบเวลามีคนเข้ามาหลายๆคนเขาก็อาจจะมองว่าโชคดี สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับรายการ Check Duang กันอีกครั้งนะคะ กับแม่หมออิงจากเพจ English ค่ะ วันนี้นะคะอิงมีหัวข้อ Pick a Card หัวข้อใหม่มาให้เล่นกันค่ะ กับหัวข้อที่มีชื่อว่า ในช่วงเดือนนี้ ดวงจะดีหรือดวงจะกุด วันนี้นะคะอิงก็มีตัวเลือกให้ทุกคนทั้ง สี่ ตัวเลือกค่ะสำหรับตัวเลือกแรกนะคะ สีเหลืองแบบนี้สิงห์เลมอนโซดาค่ะ ตัวเลือกที่สองสีส้มนะคะ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา ตัวเลือกที่สามสีแดง สิงห์เรดเลมอนโซดา และตัวเลือกที่สี่ตัวเลือกสุดท้ายค่ะ สีเขียวแบบนี้สิงห์บ๊วยเลมอนโซดาค่ะ วิธีเล่น Pick a Card นะคะ ก็คือง่ายๆเลย แค่ตั้งจิตนิ่งๆ เหมือนอธิษฐานนะคะ แล้วก็คิดถึงดวงตัวเอง ว่าดวงของเราจะเป็นยังไงในช่วงนี้ พยายามตั้งสมาธินิ่งๆนะคะ ในตอนนี้แล้วก็คิดถึงดวงตัวเองค่ะ เดี๋ยวอิงจะให้เวลาทุกคนสักประมาณสิบวินะคะ โอเคค่ะ เลือกกันได้แล้วใช่ไหมคะ มาฟังคำทำนายกันดีกว่าค่ะ เริ่มต้นกันที่ตัวเลือกแรกเลยนะคะ สีเหลืองสิงห์เลมอนโซดาค่ะ สำหรับคนที่เลือกตัวเลือกนี้นะคะ ไพ่ที่ได้คืออันนี้ค่ะ The Sun The Sun นะคะ เป็นไพ่ที่หน้าตาเขาก็ดูดีมากๆเลย และจะสื่อสารว่าจะมีโชคดีค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตาม แต่มันจะเป็นในแนวทางที่ออกมาชัดเจนในแบบที่ตัวเองต้องการค่ะ ถ้ามีโปรเจกต์อะไรที่ทำอยู่ มันก็จะออกมาดัง เป็นที่ยอมรับกับสังคมค่ะ หรือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะก็จะออกมาชัดเจนแบบที่ตัวเองต้องการค่ะ ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ที่คลุมเครือต่อไปมันก็จะออกมาในแบบที่ชัดเจนว่าจะไปในทางไหน จะไปต่อหรือว่าจะเลิก หรือถ้าสมมติเป็นเรื่องของการเงินนะคะ ไพ่ใบนี้ก็จะสื่อสารว่ามีเงินเข้ามาเรื่อยๆค่ะ แต่ว่าอาจจะแอบใช้เงินเยอะไปหน่อยนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้หรือว่าสิงห์เลมอนโซดาสีเหลืองค่ะ มาต่อกันนะคะกับคำทำนายถัดไปตัวเลือกที่สองสีส้มหรือว่าสิงห์ยูสุเลมอนโซดาค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ Seven of Pentacles หรือว่า เจ็ด เหรียญนั่นเอง สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้ อิงก็ต้องบอกตามตรงว่ามันอาจจะไม่ได้ปังเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าให้เห็นจากหน้าไพ่เลยค่ะ ก็คือเหมือนคนที่มองไปที่เหรียญแล้วมีความรู้สึกท้อๆนิดนึง ไพ่ใบนี้ต้องการสื่อสารกับคุณว่าช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยรู้สึกท้อได้ ท้อในที่นี้อาจจะหมายถึงหลายๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นทำงานไปเต็มที่ให้ใจไปเต็มร้อย แต่รู้สึกว่าได้รับการให้คุณค่ามาสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย แค่นี้คนเราก็รู้สึกท้อได้แล้วค่ะ เหมือนรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้มีคุณค่าในสายตาคนอื่นขนาดนั้น หรืออาจจะเป็นเรื่องของเงินก็ได้ เช่นเราทำสิ่งนี้ลงทุนลงแรงไปอย่างเต็มที่เลย แต่ผลกำไรที่กลับมามันไม่ได้เยอะเท่าที่เราคาดคิดไว้ หรืออาจจะหมายถึงเรื่องของความสัมพันธ์ที่เราอาจจะตั้งใจทำอะไรเพื่อใครสักคนหนึ่งเต็มที่กับคนคนนี้มากๆ แต่ว่าเขากลับเฉยๆกับเราซะอย่างนั้น หรือว่ารู้สึกว่าเราทำให้เขา เขาก็แค่ขอบคุณเฉยๆ แต่ไม่ได้ให้อะไรกลับมาอย่างเงี้ย คนเราก็ท้อได้เหมือนกัน สำหรับคนที่เลือกสิงห์ยูสุเลมอนโซดาหรือสีส้มกองนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะ มาต่อกันที่ตัวเลือกถัดไปนะคะ กับตัวเลือกที่สาม สีแดงหรือว่าสิงห์เรดเลมอนโซดาค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ The Magician The Magician ก็จะเป็นไพ่ที่หน้าตาดี ดูประสบความสำเร็จมากๆเลย สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้นะคะ ไพ่ใบนี้จะมีความหมายประมาณว่า คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณต้องการ หรือว่าถ้าสมมุติหากคุณต้องไปแข่งขันอะไร ไพ่ใบนี้จะแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะแข่งขันหรือว่าประกวดชนะค่ะ นอกจากนั้นนะคะ หากคุณมีโอกาสที่จะได้นำเสนองาน ขอให้คุณทำ Presentation หรือว่าเตรียมการนำเสนอให้ดีค่ะ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ดาวพุธ ดาวพุธหมายถึงการสื่อสาร มันหมายถึงว่าการสื่อสารของคุณจะให้โชค คุณจะขายงานผ่าน แล้วก็คุณจะได้รับการยอมรับจากผู้คนรอบข้างค่ะ อิงว่าเนี่ยคือถือว่าปังเลยแหละ และมาต่อกันที่ตัวเลือกสุดท้ายนะคะ กับสีเขียวสิงห์บ๊วยเลมอนโซดาค่ะ ได้ไพ่ใบนี้นะคะ Seven of Cups หรือว่าเจ็ดถ้วยนั่นเอง สำหรับคนที่เลือกไพ่ใบนี้เนาะ จริงๆแล้ว อิงว่ามันไม่ได้ถึงขั้นเรียกว่าดวงดีหรือดวงปังขนาดนั้น เพราะว่าไพ่ถ้วยแบบนี้ เจ็ดถ้วยด้วย มันคือความคิดมากค่ะ มันจะเป็นความคิดมากในแง่ที่ว่าเหมือนคุณมีเรื่องอะไรไม่รู้แวบเข้ามาในหัวตลอดเวลา แล้วก็คิดถ้วยนั้นถ้วยนี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ ไม่ได้จัดระเบียบลำดับความสำคัญว่าเรื่องไหนควรเป็น priority มันมีความวุ่นวายอยู่ในช่วงนี้อะค่ะ แต่ว่าในความวุ่นวายถ้าสมมติคุณจะมองว่ามันโชคดีก็ได้ เพราะว่าความวุ่นวายเนี้ยมันไม่ได้หมายถึงแค่เรื่องสิ่งที่ต้องทำหรือว่าเรื่องงาน แต่หมายถึงอาจจะมีคนเข้ามาพร้อมกันหลายๆคน ถ้าคนที่ชอบเวลามีคนเข้ามาหลายๆคนเขาก็อาจจะมองว่าโชคดี แต่ที่อิงไม่สามารถสรุปว่าโชคดีได้ เพราะต่อให้มีคนเข้ามาหลายคนคุณก็รู้สึกสับสนอยู่ดี มันไม่ได้เป็นความรู้สึกสบายใจอะค่ะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ ในช่วงนี้คุณอาจจะใช้เงินสิ้นเปลืองไปกับการช้อปปิ้ง อันเนี้ยไพ่ใบเนี้ยมันจะหน้าตาเหมือนเราแบบไถ่ฟีด ไอ จี หรือว่าแบบไถ่ดูแอปพลิเคชันต่างๆ แล้วอยากซื้อของอะค่ะ มันก็จะเป็นช่วงที่เหมือนคุณเก็บเงินไม่ค่อยอยู่เลยนั่นเอง ก็จบกันไปแล้วนะคะกับ Pick a Card ในหัวข้อที่มีชื่อว่าในช่วงเดือนนี้ดวงจะดีหรือดวงจะกุด ก็ไม่ว่าจะดวงดีดวงกุดยังไง ถ้าสมมุติดวงมันออกมาไม่ได้รู้สึกว่าน่าฟังหรือว่า perfect เท่าไหร่นัก จริงๆแล้วเรายังมีโอกาสในการทำให้มันดีได้ค่ะ คือจริงๆอ่ะอิงเคยได้ยินคำหนึ่งที่เขาเรียกว่า free will หมายถึงว่าสมมุติว่าเรารู้ว่ามีแนวโน้มที่จะเกิดสิ่งนี้ล่วงหน้า แล้วเราเตรียมตัวรับมือ แล้วเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ว่าจะให้มันเกิดขึ้นหรือจะให้มันผ่อนเบาลงนั่นเอง ถ้ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดีค่ะ ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะคะ วันนี้นะคะ อิงก็ขอฝาก Singha Online ไว้ด้วยค่ะ สามารถเข้าไปช้อปปิ้งซื้อสินค้าต่างๆได้ที่ Singha Online นะคะ ก็จะมีขนมเครื่องดื่มแล้วก็สินค้าพรีเมียมจากสิงห์ค่ะ ซื้อครบ ห้าร้อย บาทส่งฟรีทันทีถึงบ้านค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ อิงก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ช่องทางของ Singha Online ไว้หน่อยนะคะ แล้วก็ถ้าใครที่มีคอมเมนต์อยากเล่าอะไรให้เราฟัง หรือว่าอยากฟังหัวข้อดวงต่อไปเป็นเรื่องอะไรนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ได้เลย เดี๋ยวอิงจะไปหยิบมาทำเป็นหัวข้อต่อๆไปค่ะ วันนี้นะคะ อิงก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ